สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าสมาชิก ทุกคนในช่องเลยนะครับผม วันนี้เราไม่เดินนะครับวันนี้เราพามาปล่อยกินหญ้าหัวเช้าเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ หกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับเราพาออกจากโคกตีห้าครึ่งนะครับ พามาปล่อยกินหญ้าครับพรุ่งนี้เราจะทำการฟิตซ้อมกันต่อนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับถ้าพรุ่งนี้ปีๆหรือว่านานาหรือว่าเพื่อนๆทุกคนจะทำการว่างวันนี้ไม่ต้องยิกนะครับ แต่ก็ว่าเราพักให้มันสักวันหรือสองวันนะครับ พักครับนี่คือพักร่างกายครับวันนี้ให้กินหญ้าเต็มที่ครับ พรุ่งนี้จะ ทำการฟิตซ้อม ถ้าดีก็อยู่กันต่อไม่ดีก็ไปครับผมสมาชิก ในวันนี้เราพาปล่อยกินหญ้าหัวเช้าเลย แต่ว่าหญ้ายังเป็นน้ำกลางอาทิตย์แต่ว่า ไม่เดียมปื้อเอามันกินก็มันกินครับ เลยหญ้ามากขึ้นไอ้กูนี่พี่ๆเลย หญ้าเลยไม่รู้ไก่รู้ช่วยตอบผมมิดนะครับหญ้านี่ กินดีกาดวัวจบกาดหญ้านี่ อันนี้เราพาเจ้าศรีนิลมาปล่อยกันนะครับ ฝากพี่ๆแฟนๆติดตามกัน กันนะครับตัวนี้ ดีไม่ดีเดี๋ยวรู้ครับผม แต่ดีนี่รับรองตึงแน่นอนครับตึงรัวแน่นอน ไม่ใช่เปิดโตตึงรัวนะ คือตึงจังเวียนแน่นอนกับตัวนี้ถ้าว่าดีครับ แต่ถ้าไม่ดีครับไปเมืองจีนครับ นี่เฮิดเฮิดเฮิด ให้กินไม่กินพออยู่โคกปล้ำได้ออก พอพาออกปล้ำได้เดิน นุกแล้วพี่น้องเออ ฝากพี่ๆติดตามกันกันนะครับ ไปที่นี่ไปกินข้างใน เวทเล็กนะครับรุ่นนี้เวทสามร้อยเจ็ดสามร้อยหกได้ครับตัวนี้ เล็กจังนี่แต่ว่าลูกวัวเลยมันไม่เต็มรังที่ผมมาเต็มอยู่ราวสามร้อยแปดได้ นี่ไม่เต็มรังที่ หน้าตาพอไปวัดไปว่าได้ไหมพี่ๆวะ วิจารณ์รุ่นอย่างเดียวลูกรุ่นลูกเดียวไม่เกี่ยวลูกเปือน นุกกันนี่ครับสมาชิกเจ้าเจ้า ป่ามาปล่อยกันก่อนว่าเจ้า ก็ไม่ปีออกขอกันยังไก่ออกขอกตีห้ากึ่งคอมเมนต์มามั่งนะครับ วันนี้ก็จิ้วๆให้เลยพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวถอยตากันต่อเจ้าต่อเจ้าพบกันถุงโปสเตเดียมนะครับ ป่าไปเยือนปลานูมั่งแล้ว ถ้าไม่สู้ก็ได้ไปเมืองจีนครับถ้าสู้แต่หน้าเรื่นไม่ตีไว้ทำไรครับ หัวจนมันต้องสู้นอกถีครับถ้าไม่สู้นอกถีไม่ตีไว้ทำไรครับ สู้แต่หน้าบ้านครับไม่ไหวสู้หน้าบ้านนะ เลยกินจบขาดหญ้านี่ไม่รู้ว่าหญ้าอะไรมันหญ้าการตูมัน เราไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะที่บ้านผมเรียกการตูบเจ้า ฝากติดตามกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับว่าจะได้ไม่สุภาพครับก็ไปไว้ด้วยครับวันนี้ สวัสดีครับ